ชาดีดาดาซาดีดา ซาดีดา ชาดีดาดาซาดีดา
ข้อยฮักเจ้า
ซาดีดา
ตั้ม
ชาดีดาดาชาดีดา
เราไม่ได้คิดอะไรกับเธอนะ
ชาดีดา
เราเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกัน
ดา ดา ชาดีดา ชาดา
เฮ้ย
ชา ดา
มึงก็แค่ไอ้หมาเห่าเครื่องบิน
ได้แต่แนมเบิ่งฟ้าห่างๆให้ดวงอีเกิงเป็นพยานให้
อย่ามาเสนอหน้า
ได้แต่หักบ่ได้หัวใจ น้องมีไผคนนั้นบังอยู่ ได้แต่ห่วงเบิ่งอยู่ข้างเสา
เขาว่าหมาเห่าเครื่องบิน เครื่องบินยังมียามลงจอดมึงนั่นเห่าอีเกิ้งพุ่น
โอ้ตัวเรามันน่าอดสู
เขาเอิ้นหมาเห่าอีเกิ้ง
โตของอายหูอยู่
ไปไปให้ไปงานเดี๋ยวนี้ห่างไกลมึงออกที่ลุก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 โอ้ย
บ่ได้ ให้ชีวิตและดวงวิญญาณกับคำสาบานของอายมือนี้บอกว่าหักหักเจ้าอีหลี จนเบิดใจ แต่ว่าอายมันแค่เศษดินมันอยู่ใต้ส้นตีนเฮ็ดหยังบ่ได้ เพลงนี้แห่งถือคิงลายมาเฮาเครื่องบิน กูฮักอีหลีเสร็จน้ำตาของแบงมงแคลน เล่นของสูงอายบิ๊กแอดกูถือคิงลาย เจ้ากับเขา อายก็หูรู้เห็นเป็น